คลิปนี้นะฮะน้าแมวจัดบอลเต็งให้ 1 ตัวนะฮะแล้วเพิ่ม อีก 3 ตัวให้ด้วยฮะตัวรองลงมานะฮะก็คือคู่ลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซเนี่ยเล่นกันตี 2นะครับลิเวอร์พูลได้เปรียบครับเมตร75 เซนเลยฮะก็หงแดงนี่นัดแรกเสมอฟูลแลม 2-2 ส่วนพาเลซนี่แพ้แมนซิตี้ตามหน้าเสือฮะ 0-2 ลิเวอร์พูลวันเจ้าฟูลแลมเราจะเห็นนะว่ามีแกว่งตลอดครับเวลาโดน press หนักๆนะฮะก็ยังไม่ลงตัวฮะวันนี้กลางไม่มีเตียโกอาคันทาร่าด้วยฮะความเนียบน่าจะหายไปนะเกอีต้าก็ต้องดูความฟิตนะครับพาเลซแพ็กเกมแน่นๆแล้วก็โต้กลับนะน่าจะเหมาะกับวิลฟรีดซาฮามาเตต้าเอเซ่ชลุปนะฮะซึ่งมีความเร็วนะ น้ำแมวมองว่าความที่ยังไม่เต็ม 100% ของลิเวอร์พูล นัดนี้ลิเวอร์พูลน่าจะโดน 1 ลูกนะครับเพราะฉะนั้นครับเราเชียร์พาเลซเอาจริงๆเอาแบบว่า2สโตก็ได้นะฮะน้ำแห้งๆนะฮะเชียร์พาเลซไปฮะน้ำแมวมองว่าลิเวอร์พูลชนะไม่ถึง3ลูกนะฮะ1หรือ2ลูกนะเชียร์พาเลซได้เลย อันนั้นก็ถือว่าเป็นบอลเต็งที่จัดให้เพิ่มเติมอีก3ตัวนะฮะโกเตบอกกับฮัมมาบี้ครับคุณเอาฮัมมาบี้นี่ไปได้เปรียบในบอลสวีเดนออสเวนคานะฮะเที่ยงคืน10 นาทีเนี่ย ถือว่าพลาดแล้วนะครับเพราะว่าโกเตบอกเนี่ยเล่นได้ดีนะอยู่ที่6 4นัดหลังไม่แพ้ใครครับโดยเฉพาะ3เกมหลังเนี่ยชนะหมดและได้คลีนชีทหมดเลยฮะด้วยการชนะนอร์โฮปิ้งเย่าเยือนเลยฮะ 2-0 2-0 แล้วก็มาชนะวาเบิร์กถึงถิ่นครับ4-0ฮัมมาบี้ แม้ว่า5นัดหลังจะ ชนะถึง4แต่ว่าก็มีที่แพ้แบบเข้าตานะแพ้วานาโมนะเพราะฉะนั้นแนะนำที่โกเตบอกเลยครับผม อีกตัวหนึ่งฮะตัวที่2ที่เพิ่มเติมกันไปนะฮะก็คือฮักเคนนะฮะฮักเคนนี่วันนี้ถ้าชนะจะแซงเยอร์กาเดนขึ้นนำเป็นจ่าฝูงสำคัญมากนะและ2นัดหลังพวกเขายิง9ลูกฮะยิง เอลส์บอก 4-4 นะถึงถิ่นเลยแล้วถล่มเฮลซิงบอก 5-0 ฮะอเล็กซานเดอร์เยเลเมเยฟเนี่ยยิงไปแล้ว18ลูกนั้น ก็นำในเรื่องของดาวซันโวฮะมาบี้นี่แม้ว่า4นัดหลังจะได้8แต้มนะครับจากการเสมอโกเตบอกชนะเดเกอร์ฟอสชนะซีริอุสแล้วก็เสมอเอลส์บอก 1-1 นะล่าสุดแต่มาเทียบกับฮักเคนแล้วจืดนะครับเราเชียร์ฮักเคนนะฮะลุ้นว่ามีลูกที่2หรือเปล่า นะครับแล้วก็อีกคู่นึงครับเคโตเฟ่กับแอตเลติโกมาดริดนะฮะตราหมีบุกมาได้เปรียบแบบวัดใจแล้วฮะครึ่งสโตกเที่ยงคืนครึ่งนะฮะลาลิกาสเปนเคโตเฟ่นี่อุ่นเครื่องแย่นะ5นัดนี้ไม่ชนะใครเลยครับยิงได้ประตูเดียวและ3นัดหลังยิงไม่ได้เลยฮะแพ้เอลเช่ 0-1 แพ้อาบาเซเต้ 0-1 นะฮะก็